ก็กราบสวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องย่ามเขียว Betta นะครับ ก็วันนี้ก็จะมาเทียบปลานะครับ เทียบปลากัดนี่แหละครับ นี่นะครับ ตัวที่ผมจะเทียบก็คือ มาดูนีโม่กันนะครับ นีโม่ตัวผู้นะครับ ตัวนี้ ตัวนั้นตัวเมีย โคตรแจ่มครับ
เปิดน้ำใส่ให้เป็ดแหน่
เปิดน้ำให้เป็ดก่อนนะครับ เดี๋ยว เปิดน้ำให้เป็ด โอ้โห ดูเป็ดนะครับ เลี้ยงทั้งกบ ทั้งปลา ทั้งเป็ดนะครับ ในสระก็จะปล่อยปลาอีกนะครับ นี่ครับ ที่จริงมี15ตัวนะครับ ตายหมดนะครับ ไม่รู้โดนอะไร รอดแค่4ตัว ไปเข้าการรับชมของเราเลยกว่า เดี๋ยวค่อยมาอุดตรงนี้ ช่างมัน กบนะครับ กำลังตัวใหญ่เลย พ่อแม่พันธุ์นะครับ เอามาเลี้ยงตั้งแต่อายุ เดือนหนึ่งมั้ง ดูตัวเมียก่อน อ๋อ โดดไปไหนล่ะจ๊ะ อันนี้ ปลากัดอะไรวะ แก้มไม่ใช่แก้มแดง เฮ้ย ใช่ไหมวะ อันนี้ตัวเมีย น่าอันนี้ไม่ใช่ตัวเมีย อันนี้ตะวันออกครับ โอ้โห ตะวันออก ตัวนี้โคตรสวยครับ นีโม่ โอ้โห โคตรแจ่มครับ สีนี้ แก้มเหลือง เพิ่งได้มาใหม่ครับ ไปเทียบกันเลย เดี๋ยวเตรียม ภาชนะเทียบก่อน ผมจะเอาปลา อยู่ไหนล่ะ ที่ตักปลาก็หายแล้ว นี่แหละครับ ไม่เก็บเป็นที่เป็นทาง โอ้โหหาที่ตักปลาก็ไม่เห็น ไป กันดีกว่านะ เดี๋ยวเอาตัวเมีย ตัวผู้ลงเดี๋ยว ยังไม่จัดบ่อเลยบ่อเพิ่งจัดแบบนี้ นี่ครับไม่รู้ว่าไรแดงขึ้นหรือเปล่า ก็ มีพาราเมเซียมอยู่นะครับ เท่าที่เห็นมีพาราเมเซียม อยู่ อันนี้ ฮาร์ฟมูนสีแดงนะครับไม่รู้มันรัดกันแล้วแต่ว่ามันกินไข่ผมก็เลยเอาลงรัดอีกรอบ นะไป เอาพ่อแม่พันธุ์ลงดีกว่าเสียเวลาเยอะ ตักอย่างนี้เลยนะครับ นี่ครับ ลงไป ก็ไม่ได้จัดบ่ออะไรยากนะครับใส่แค่ฟางข้าว นี่ครับ จัดแล้ว หาแก้วใส่ตัวเมียก่อน หรือว่าจะเอาขอบดีวะ ครอบดีไหม ครอบก็กลัวไม่เห็นกัน ล้างในนี้เลย เอาผมไปตัดให้มันตรงกันก่อนนะครับ ก็นี่นะครับ ได้แล้ว เดี๋ยวไปเอาตัวเมีย พึ่ง นะ เกือบโดนแล้ว เราอย่ายุ่งกับมันนะครับ ไม่งั้นมันจะต่อยเรา อาจจะเจ็บได้นะครับ เอาตัวเมีย ผมจะเอาแฟนซีผสมป่านะครับ ดูตัวเมีย ไข่แน่นไหม โอ้โห โคตรแน่นนะครับ สารสีฟ้า ไปลงกับแฟนซีเลย F1 นะครับ F1 นี่ครับผมใช้แก้วนะครับ ไม่ได้ใช้เอา อะไรวะ เสียงอะไรตก ก็นี่ครับเราไปปิดน้ำให้เป็ดก่อน ก็จะเอาลง2คู่นะครับ โอ้ อันนี้อีก หนึ่ง ลงไปเลย เดี๋ยวแก้วกัน ล้างแม่งทุกอันเลย ล้างแม่งทุกบ่อเลย เดี๋ยวล้างก่อนนะครับ ได้แล้ว ใส่กับ ใส่นีโม่ อ๋อ ออกมาหน่อย นี่ เทียบไว้งี้เลย เดี๋ยวหาที่ปิดก่อน หาที่ปิดก่อนนะครับ ปิดนี้ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวพาไปดูลูกปลา นะครับ เสียงก็ น้อยๆหน่อย ลูกปลา มีแต่แมงงองแงง มีแต่ลูกน้ำนะครับ ไม่รู้ว่ากินลูกปลาหมดยัง นี่ครับ เห็นไหม ก็เหลืออยู่นะครับคอกนี้ นึกว่าจะโดน ลูกน้ำกินหมด ไรแดงก็มีให้กินตลอด โอเค บ่อนี้รอดนะครับ แต่ว่าก็รอดไม่เยอะ คอกนี้ให้พ่อมันเลี้ยง 2-3 วัน เอ้ย ให้พ่อมันเลี้ยงออกจากบ่อแล้วทีนี้ผมก็ จับพ่อมันออกเลยนะครับ นี่ครับ ก็ได้น้อย ได้ไม่ค่อยเยอะ ปิดไว้ ก็ สำหรับ เดี๋ยวผมหาตัวเมียก่อน ตัวเมียอีสานมันเหลืออยู่ในนี้อีกตัวหนึ่งนี่ไง เอา ออกมา ออกมาแน่ โอ้โห ไข่แน่นๆเลย เอา <laughs> หาย เอ้ยช่างมันครับ ก็ปิดคลิปไปเลย อันนี้ก็เดี๋ยวจะเพิ่งปิดคลิป อันนี้ก็ แบ็คซามูไร แบ็คซามูไรกับ ไฮบริดนะครับ ไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นไง ไม่รู้ว่ามันจะออกมาเป็นไงครับ ก็คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วย เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไป ไปแล้วครับ